เขามาแล้ว เขามาแล้ว เขาเขียนว่าแบบนี้ เขาอ่านไม่ออก เขาอ่านไม่ออก
หลีกทางให้อบตจักบาทนะพอผู้ใหญ่อย่าว่าซั่นสิเถาะ
เนี่ยคือ นักเรียนนะครับ ดูทุกคนมีสีหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้จะไปทัศนศึกษา ไปไหนกันเหรอไปไหนกันครับไปไหนกันเนี่ย
ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษาที่ไหนครับ
เรียนสอ
เอา
ทำมือเย่
อุ้ย
โน่นยิ้มกล้องอยู่โน่นหันมา bye bye ทางนี้ทำไมล่ะคะ เย่ จ๋าเก็บกระเป๋า
ไปไหนกันครับห้องนี้ไปไหนเนี่ยไปไหน
ทัศนศึกษา ว่าเรา
เปลี่ยนห้องนี้บ้าง
ของตัวหมดแล้ว
ข้าวลูกข้าวสองนิ้ว ยิ้ม ตัวไปก่อน1/2ขี้ตาน่ะแค่ออกมา
ตลอด
โอ้
ได้ด้วย
ไปไหนกันเหรอครับไปไหนเนี่ย ไปไหนกันครับ
ไปวิทยาศาสตร์ คาราบาว
นี่คุณรถอยู่นี่
ขบวนรถไฟ ไปไหนกันครับขบวนนี้ไปไหนกันครับ <laughs> โอ้ยชนเด็กชนเด็ก ขบวนนี้ไปไหนครับขบวนนี้ไปไหน
เอาเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วชูสองนิ้วด้วยลูกสองนิ้วด้วยลูกสองนิ้วด้วย สองนิ้วลูกสองนิ้ว นี่คือสร้างภาพเป็น ฟังขี้หมาลูกออกไปเลย นั่นหมาระเบิดอยู่ข้างหน้า ระวังเหยียบระเบิดนะระวังเหยียบระเบิดนะลูก
ไปแล้วเร็วไปเร็ว
ใจเย็นๆค่ะได้ขึ้นทุกคนค่ะใจเย็น เย็นสบาย แน่นไม่แน่น แน่นสิแน่น
<laughs> ไปไหนกันครับ
ไปไหนกันคะ
ไปไหนหนอ ทัศนศึกษา สนุกไหมครับสนุกไหม
ยังไม่ไป ป้าดาป้า
เดี๋ยว ฟ้าน่ารักคือคักเวลาลงเล่นสีฟ้าใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
น่ารักรถมาไปแล้ว เต้นเร็ว
3 ทับ 2 ใจแรงๆ
มาแล้วอะค่ะ เขามาแล้ว เขาเขียนว่าแบบนี้
หลีกทางกับอบตจักบาทนะพอผู้ใหญ่อย่าว่าสั่นสิเถาะสิซอยเด้อบาท
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ นี่ห้องครูอะไรครูอเหรอลูก ห้องครูอมาลูกมา มา ครูมา
ใครมีอุปกรณ์อะไรเก็บไว้หลังใส่เป้ให้หมดเลยค่ะ จะได้เดินอย่างสบายป.1 ฟังคุณครูนะคะป.1 ฟังคุณครูค่ะทั้งหมดเลย เวลาเข้าชมนิทรรศการหรือการแสดงต่างๆ ให้ดูได้แต่ตา มือ อย่างนี้นะจับแล้วลองดูที่มันเป็นของจริงไปแตะอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้
ก็ดูสิบอกเอาสะพายกระเป๋าเป้
พี่ดูหนูนี่
อนุบาล1อนุบาล2นะคะของหนูจะเป็นสติกเกอร์สีฟ้านะคะ แล้วก็ป.1/1นะคะ จะเป็นสติกเกอร์สีนี้นะลูกนะคะ อนุบาลป.1/1นะคะ สติกเกอร์สีฟ้านะคะ อนุบาล1อนุบาล2สติกเกอร์สีฟ้านะคะ จะเป็นสติกเกอร์สีฟ้าตรงนี้จะเป็นกิจกรรมรอบ 10 โมงนะคะ ที่ให้เราเสื้อคนละ1ดวงนะคะ พยายามเอามือจับเอามือกดแต่อย่าเอามือแกะ กดกับแกะไม่เหมือนกันนะลูกสระโอกับสระแอะนะ คุณครูต้องการสระโอ ไม่เอาสระแอะ
ต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะจากโรงเรียนอะไรคะ น้องๆโรงเรียนสีวลีคลองหลวงนะคะ พี่ต้องยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ ซึ่งพันวิทยาศาสตร์นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด3พิพิธภัณฑ์นะคะ วันนี้สำหรับของน้องๆนะคะ จะมีกิจกรรมเป็นการแสดงทางวิทยาศาสตร์ที่ตึกธรรมชาติวิทยานะคะตามที่พี่บอกไปแล้วตอนแรกนะคะน้องอนุบาล1อนุบาล2แล้วก็ป .1/1 นะคะ ที่ติดสติกเกอร์สีฟ้านะลูกของน้องนะคะ จะเป็นชมการแสดงทางวิทยาศาสตร์รอบ 10 โมงนะคะ ส่วนน้องอนุบาล3นะคะ แล้วก็น้องป .1/2 นะคะ จะเป็นการแสดงทางวิทยาศาสตร์รอบ 11 โมงนะคะทุกคนได้ยินที่พี่พูดนะ แล้วก็กฎข้อห้ามนะคะของการเข้า
ด้านครับด้านในถ่ายได้เฉพาะภาพนิ่งห้ามถ่ายวิดีโอ
ครับ
ก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนเลยพี่ชื่อพี่น้ำนะคะ วันนี้ก็จะพาน้องๆมาชมธรรมชาติมหัศจรรย์กันใครทราบบ้างว่าถ้านึกถึงธรรมชาติแล้วนึกถึงอะไรเอ่ย ป่ามีอะไรอีก ฮะ น้ำแล้วอะไรอีก ที่สำคัญก็จะต้องเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะ แต่พี่ก็จะย้อนเวลากลับไปเมื่อ3,500,000 ปีมาแล้วใครเกิดมั่ง โอ้มีคนเกิดแล้วด้วยนะคะ ตอนนั้นก็จะมีมนุษย์ มนุษย์หินโบราณเขาเกิดขึ้นมาแล้ว มนุษย์หินโบราณเนี่ยก็มนุษย์ของเรามีความเฉลียวฉลาดมากเลยแตกต่างกับสัตว์เพราะว่ามนุษย์มีอะไรเอ่ย มนุษย์มีสมองนั่นเอง อันชาญฉลาดแล้วก็ช่างสังเกตมากเลย มีอยู่วันหนึ่งมนุษย์ก็เดินเข้าไปในป่า ไปเจออะไรบ้าง สัตว์ ไปเจอสัตว์ แต่ที่สำคัญสัตว์เนี่ยมีอะไรงอกออกมาจากปากเอ่ย เขี้ยว สัตว์เนี่ยมีเขี้ยวออกมาจากปากใช่ไหมคะมนุษย์ก็สังเกตว่าเขี้ยวเนี่ยมีความแหลมคมมากเลยเอาไปประดิษฐ์เป็น อาวุธนะใช่แล้วเอาไปประดิษฐ์เป็นอาวุธอันนี้ก็จะเป็นมีดหินโบราณนั่นเองเจ้ามีดหินโบราณมีลักษณะแหลมคมเหมือนเขี้ยวของสัตว์นั่นเองก็จะใช้เป็นอาวุธในการล่าเหยื่อหรือไม่ก็หาอาหารนั่นเองแต่ปัจจุบันนี้ มีใครใช้มีดหินโบราณบ้าง ไม่มีแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นมีดสแตนเลสที่อยู่ในครัวเรานั่นเอง แต่ที่สำคัญมนุษย์หินโบราณเนี่ยก็จะใช้เจ้าอาวุธเนี้ย ล่าสัตว์ด้วยก็เลย
พวกรีบให้บอกขึ้นรถเลยเนี่ย เดี๋ยวตีกันอาจารย์ อาจารย์รีบขึ้นรถเลยเดี๋ยวตีกัน
ก่อนได้ไหม เปล่าว่า
ว่านปช
อนุบาล3ป.1 ขึ้นเลยนั่งที่เดิมค่ะอนุบาล3 มา
ต้องรีบไล่ขึ้นรถเดี๋ยวตีกันแล้วนปชก็เสื้อเหลือง นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้เสียวเนี่ย อาจารย์รีบพาเด็กเลยครับ เดี๋ยวตีกัน
รีบอยู่นะคะ
นี่นปชกับเสื้อเหลืองเนี่ย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่แล้วเดี๋ยวตีกัน โอ้ ไงลูกหมวกก็ไม่ใส่แต่ลายฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ย เร็วเร็วเดี๋ยวตีกันเร็วเร็วเสื้อเหลืองนปชไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เกงแดง
ครับผมนปชรีบขึ้นรถเลยเร็ว
แดงฟ้าแดง แดงเหลืองเร็วแดงเหลือง
เดี๋ยวนปชกับพันธมิตรจะตีกันนะ
อนุบาลอะไรลูกอนุบาลอะไรคะ
ผมว่าของผมเล็กด้วยนะอันนี้เล็กกว่าผมอีกนะ เอาพันธมิตรอย่าไปร้องเขาดิให้นปชไปก่อน
3/2เลยไปข้างหลังเลย
ฮะ ผมว่าผมตัวเล็กเนี่ยของครูตัวเล็กกว่าผมเนี่ย ของตัวเทืองเลยครับ
รวมเรียกสระเอือ นะเอือ